อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมมาวันนี้ผม MR.ZOOZOO พามาให้พาท่านผู้ชมมาให้ดูเอ่อย่านเศรษฐกิจ ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ยามค่ำคืนนะครับ วันนี้โอ้ย เนี่ยครับก็จะเข้าเอ่อบริเวณสายหนึ่งครับสายหนึ่งอ่าบริเวณถนนนิพัทธ์สงเคราะห์หนึ่งครับ อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตลาดกิมหยงแล้วนะครับ ตอนนี้อ่ามันเป็นบรรยากาศตอนยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้เหงาเหงามากเลยครับเหงาเหงามากเลยครับโอ้โห ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปเลยนะครับ อืม เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ โอ้ยยังมีกองขยะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้อืม อืมสวัสดีครับ คนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ มาให้ดูหาดใหญ่นะครับ ยามค่ำคืนครับย่านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้อ่า ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หาดใหญ่ยามค่ำคืนครับ ยังไม่ฟื้นเลยครับ ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ อืม สงสารพี่น้องชาวหาดใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้โอ้โหขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ อืม อ่าตอนนี้อยู่ในย่านเศรษฐกิจเลยนะครับ ตลาดกิมหยงนะครับ ตอนนี้ <laughs> พามาให้ดูครับยามค่ำคืนครับ ปกตินักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยครับ นักท่องเที่ยวโอ้โห ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เนี่ยบรรยากาศเงียบ เงียบหมดเลยครับ ตอนนี้หาดใหญ่เงียบมากครับ ไม่เคยเงียบแบบนี้มาเลยนะไม่เคยเงียบแบบนี้เลยนะครับ หาดใหญ่อะ โอ้ยเงียบมากเลยครับ ขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ อืม เงียบมากเลยนะครับหาดใหญ่โอ้ย เมื่อก่อนนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ผมเข้ามาในย่านเศรษฐกิจเลยนะครับ ของหาดใหญ่นะครับ อืม บริเวณนี้เขาจะเรียกว่าสายหนึ่งครับสายหนึ่ง เงียบมากเลยครับตอนนี้โอ้ย สงสารพี่น้องชาวหาดใหญ่มากเลยครับโอ้โหขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะขับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหตอนนี้หาดใหญ่ เงียบมากครับ ปกติบริเวณนี้ตามจริงอ่ะ มาลงมาเลอะไรเดินเต็มหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีเลยครับ โอ้ย หาดใหญ่ต้องการ ต้อง พลิกฟื้นเศรษฐกิจอีกเยอะครับอืม นี่ตอนนี้โอ้โหเป็นเมืองเหมือน ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวเลยครับเป็นเมืองโอ้ยบ้านเลยก็ปิดไฟหมดแล้วตอนนี้ ปกติเป็นเมืองที่มีสีสันนะครับเมืองกลางคืนนะครับอืม โอ้โหสงสารพี่น้องชาวหาดใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเลี้ยวไปให้ดูสายสองครับสายสอง เลี้ยวไปให้ดูสายสองนะครับ จะเลี้ยวไปให้ดูสายสองนะครับสายสองของหาดใหญ่นะครับ สายสองก็เหมือนกันครับบริเวณนี้จะมีร้านลงร้านนวดอะไรเต็มหมดเลยนะครับตามจริงอ่ะ อ๋อแต่ตอนนี้ไม่มีเลยครับโอ้โหพังหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยังพอมีมั่งครับโอ้ยก็เริ่มเปิดแล้วนะครับพอเข้ามาในสายสองก็ยังพอมีแสงสีกันมั่งนะครับ อ๋อ ยังพอมีมั่งนะครับสายสองอ่ะ นี่ครับหาดใหญ่แหล่งเศรษฐกิจเลยนะครับที่ผมพามาตอนนี้แหล่งเศรษฐกิจของหาดใหญ่เลยนะครับ อืม ขอคนละหนึ่งไลค์ครับสนับสนุนพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ นี่ตอนนี้อยู่บริเวณสายสองนะครับสายสองของหาดใหญ่นะครับ สงสารพี่น้องชาวหาดใหญ่มากเลยครับโอ้ย เนี่ยบริเวณนี้น้ำท่วมเกือบสามเมตรสี่เมตรนะครับ ตอนนี้คงจะลืมหาดใหญ่ไปหมดแล้วเพราะสนใจแต่สงครามใช่ไหมครับสงครามใช่ไหมครับ สงครามก็ว่าไปอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่า ต้องซับน้ำตาคนหาดใหญ่ด้วยนะครับ สงครามต้องไปดูหรอกครับไทยชนะอยู่แล้ว แต่น้ำตาพี่น้องชาวหาดใหญ่สำคัญนะครับโอ้ย นี่ก็ติดไฟแดงครับเหนือข้างหน้าจะเป็นตลาดกิมหยงนะครับ ข้างหน้าจะเป็นตลาดกิมหยงนะครับข้างหน้า นี่ครับโซนตลาดกิมหยงครับพังหมดเลยครับตลาดกิมหยงโอ้โห พังหมดเลยนะครับตลาดกิมหยง อืม นี่ครับจะเข้าสู่ตลาดกิมหยงแล้วครับเป็นประตูเขาจะ มีชื่ออยู่นะครับแต่ว่าไฟปิดนะครับเขาจะเรียกตลาดกิมหยงนะครับตรงนี้ แต่ว่าก็เสียหายหนักครับตลาดกิมหยงเสียหายหนักครับ อืม ก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าไปสู่บริเวณ สายสามครับสายสาม สายสามนี่ก็ กินเยอะแยะมากมายครับของอร่อยๆทั้งนั้นครับ แต่ว่าน่าจะท่วมหมดแล้วครับน้ำโอ้โห ตอนนี้เงียบหมดเลยครับเงียบ เงียบมากครับ ดูครับสายสามโอ้ยไม่มีอะไรเลยครับทุกร้านพังหมดเลยครับตอนนี้โอ้ยน่าสงสารจริงๆครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ โอ้ย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยครับ ดูครับแต่ละร้านพังหมดเลยครับโอ้ย นี่แหล่งเศรษฐกิจเลยนะครับเนี่ยโอ้ยเปิดก็ไม่กี่ร้านนะครับ เปิดก็ไม่กี่ร้านนะครับไม่คึกคืนเลยครับมาลงมาเลอะไรไม่รู้หายไปไหนหมดครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ ไปโซนลีการ์เด้นกันดีกว่าครับ อืม เนี่ยครับอ๋อเลี้ยวซ้าย จะเป็นถนนคนเดินนะครับ อืมดูครับโอ้โหไม่มีใครเลยครับตอนนี้ ปกตินักท่องเที่ยวจะเต็มไปหมดเลยนะครับบริเวณนี้แต่ตอนนี้ไม่มีเลยครับ โอ้โห โอ้โห บริเวณนี้จะเป็นถนนคนเดินนะครับ อืมแต่ตอนนี้มืดเลยครับโอ้โห หาดใหญ่ น่าสงสารมากเลยครับ จากเมืองท่องเที่ยวครับตอนนี้ปิดไฟดูดูดูกันเอาเองครับ ปิดไฟไปเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห น่าสงสารมากเลยหดหู่มากเลยบรรยากาศตามจริงอ่ะเป็นเมืองแสงสีเลยนะครับหาดใหญ่อ่ะอืม ต้องเร่งช่วยเหลือด่วนแล้วครับหน่วยงานภาครัฐอะครับอืม เนี่ยผมขับไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ นี่อ้อมมาที่สายสามอีกครั้งนะครับสายสาม โอ้โหสายสามเดี๋ยวขับตรงไปเลยครับ แถวนี้ก็จะมีร้านดังๆมากมายครับโกติโอชาอะไรแบบนี้ครับ เป็นบากุเตที่อร่อยที่สุดครับอืมแต่น่าจะโดนน้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้อืม โอ้ยน่าจะโดนน้ำท่วมเลยนะครับอ่า ดูนะครับโอ้โหพังหมดเลยครับร้านโกติโอ้ย เห็นหรือเปล่าซซ้ายมือเมื่อกี้ครับ บรรยากาศน่าหดหู่มากเลยครับตอนนี้ อืม ดูครับ มีไม่กี่คนเนี่ยครับที่เดินอยู่โอ้ย ตามจริงอ่ะเดินเต็มไปหมดนะครับตอนตามจริงอ่ะก่อนน้ำไม่ท่วมอ่ะเดินเดินเต็มหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้แทบจะนับคนได้เลยนะครับอืม ของหาดใหญ่แทบจะนับคนได้เลยนะครับ อืม เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าไปสู่ถนนศรีภูวนาถครับไปให้ดูครับ ไปดูถนนศรีภูวนาถกันเลยนะครับ อืม มีแต่รถครับไม่มีคนครับมีแต่รถครับ นี่เป็นถนนศรีภูวนาถนะครับโอ้ยตรงนี้ก็ ยังเก็บขยะกันไม่หมดเลยนะครับตอนนี้ หาดใหญ่ครับตอนนี้อยู่บริเวณถนนศรีภูวนาถนะครับโอ้ยขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ มือขวามีไว้ทำไมกดไลค์สิครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ นี่ ผมพามาให้ดูครับโอ้ยบางร้านก็ปิดกันหมดเลยนะครับตอนนี้ ปิดกันหมดเลยนะครับ อือหือ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเดือนไหนจะเสร็จนะครับหาดใหญ่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับโอ้ย นี่ครับแดน่าครับแดน่าครับข้างบนครับด้านหน้าครับเป็นห้างแดน่าของหาดใหญ่นะครับ อยู่บริเวณถนนศรีภูวนาถครับ อืม ก็ยังปิดกันอยู่เลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเอียงกล้องมาทางนี้หน่อยนะครับให้ดูภาพบรรยากาศ การค้าขายนะครับ ที่ยังไม่คึกคืนเท่าไหร่นะครับผมว่า อันนี้บริเวณนี้เขาจะขายเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรยังยังปิดกันอยู่หมดเลยนะครับ โอ้ยเศรษฐกิจ ยังไม่กลับมาทีครับหาดใหญ่ สงสารพี่น้องชาวหาดใหญ่เหลือเกินครับ นี่จะเข้าสู่ถนนสามสิบเมตรครับ สามสิบเมตรของหาดใหญ่นะครับโอ้ยก็ เสียหายมากครับบริเวณนี้ก็เสียหายมากครับ ขออภัยครับกล้องสั่นไปหน่อยครับขออภัยครับอืม นี่จะเข้าสู่ถนนสามสิบเมตรแล้วนะครับตอนนี้ เข้ามาแล้วไม่ใช่จะเข้าครับเข้าสู่ถนนสามสิบเมตรแล้วตอนนี้ก็ให้ดูครับโอ้ยตอนนี้ปิดไฟกันหมดแล้ว โอ้ย ไม่คึกคืนเลยครับโอ้ย โอ้ย ก็ให้ดูไปหมดแล้วครับสายหนึ่งสายสองสายสามนะครับโอ้ย วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ